สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เต้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่า,เ,าเป็นประสบการณ์โดยโตรงนะคะอยากจะมาเล่าเรื่องอความเป็นอยู่กับคู่รักของเต้นะคะเต้เนี่ยกับแฟนนะคะ่คบกันมานานมากๆแล้วนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยด้วยความที่เราสองคนนะคะทางานหนักมากๆนะคะทาให้เรามีปัญหาเกิดขึ้นไม่ใช่ว่ามีมือที่สองสามสี่ห้าแต่ว่าวันนี้ปัญหาในเรื่องของเรื่องบนเตียงขึ้นมานะคะเพราะว่าเวลาที่เรากลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วเนี่ย แฟนไม่ค่อยทําการบ้านเลยช่วงหลังๆมันก็เลยมีปัญหาที่ทะเลาะกันมากขึ้นนะคะก็มีปากเสียงแล้วก็ไปนั่งคุยกันว่าเฮ้ยมันทําไมคุณมีคนอื่นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีคนอื่นนะคะเพราะว่าเขากลับมาเหนื่อยเขาก็อยากที่จะนอนเวลาที่เราแบบโอ้อยากจะแบบร่วมรักกับเขาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าตัวเขาก็อยากที่จะพักผ่อนนะคะมันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมาทีนี้เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทํายังไงดีจน มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าเฮ้ยลองซื้ออันนี้ตัวนี้ไปให้แฟนลองดื่มดูนะคะอยากรู้หรือยังว่าอะไรไม่บอกดีกว่า <c oughs> อบอกสิวันนี้ก็มีเคล็ดที่ไม่รับนะคะไออาลิ้นดี๋ไปทิ้ง <c oughs> มีเคล็ดที่ไม่รับเนี่ยมาบอกกันด้วยนะคะเป็นกาแฟนะคะ mountain bird <c oughs> เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพตัวนี้เลย <c oughs> คือต้องบอกก่อนว่าแอบสั่งมาให้แฟนเยอะมากๆนะคะจริงๆแฟนก็ ดื่มกาแฟอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็อยากจะเปลี่ยนยี่ห้อกาแฟให้โดยที่แฟนก็ไม่รู้ตัวแต่ว่าความสัมพันธ์รักของเราเนี่ย <c oughs> ก็เน้นแฟนขึ้นแอบสั่งมาเยอะมากทุกคนแอบสั่งมาตั้ง5้ากล่องนะ่ะจริงๆอา่าทานหมดไปแล้วนี่เลยคะคะมอเชนเบอร์ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพาเขาก็จะมีกระชายดดำแล้วใครที่เป็นเบาหวานนะดื่มตัวนี้ได้นะคะเพราะว่าเขาใช้ซูคาร์ลดให้ความหวานแทนน้ำตาลด้วยนะทุกคนก็คือพอแฟนดื่มตัวนี้แล้วเนี่ยแต่ก็ ตอนแรกแฟก็เอ๊ะยังไงวันหยุดอะไรอย่างเงี้แล้วก็อยากที่จะชงกาแฟให้แฟนดื่มตอนเช้าๆทุกคนมันได้ผลจริงอะ่ะชงดื่มก่อนที่จะมีสัมพันธ์รักเนี่ยสานาทีต้องบอกว่าโอ้โห เราดูรักกันมากขึ้นเรามีการเมคเลิฟมีการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนมากขึ้นดังนั้นคู่ไหนที่มีปัญหาแบบเต้วนะคะต้องไปหามาดื่มกันนะคะไปให้แฟนของคนเนี่ยทดลองได้เลยเพราะว่าแต้วเนี่ยให้แฟนเนี่ยลองดื่มด้วยตัวเองนะตอนนี้เราก็ดูรักกันมากยิ่งขึ้นค่ะอย่าลืมนะคะ m o u t a n bird กาแฟาเพื่อสุขภาพนะคะที่จะทําให้ความรักของคุณแน่นแฟนขึ้นแล้วก็สุขภาพดีด้ค่ะ